มาปังอีกเหมือนเช่นเคยเลยนะคะกับ NCT Dream ค่ะ ตอนนี้นี่ทำสถิติอีกแล้วนะคะ เหล่าพ่อๆแม่ๆเตรียมกรี๊ดได้เลยค่ะ เหล่าพ่อๆแม่ๆคนรักคนเชียร์หนุ่มๆ NCT Dream หนึ่งในยูนิตสุดฮอตจากบอยแบนด์วง NCT ล่าสุดต้อนรับการกลับมาของ NCT Dream แบบประกาศศักดาการ support กันเต็มที่ด้วยแฮชแท็กปั่นวิวเพื่อน้อง Dream หลังจากที่ล่าสุด NCT Dream กลับมาพร้อมอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 อย่าง Glitch Mode นะคะ กับเพลงเอกชื่อเดียวกัน ที่สำคัญยอดสั่งจองล่วงหน้างานเพลงชุดนี้ทะลุ 2 ล้านชุด นับถึงวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมา หรือ 1 วันก่อนปล่อยอัลบั้ม ถือเป็นการทุบสถิติเดิมของตัวเองที่เคยทำไว้ 1.71 ล้านชุด ส่งผลให้ NCT Dream เตรียมขึ้นแท่น Double Million Seller หรือศิลปินที่มียอดจำหน่ายอัลบั้ม 2 ล้านชุด ตั้งแต่ก่อนคัมแบ็กอย่างเป็นทางการ สำหรับอัลบั้ม Glitch Mode ประกอบด้วย 11 เพลงที่สะท้อนเสน่ห์ที่หลากหลายของ 7 หนุ่ม มาร์ค เรนจิน เจโน่ แฮชาน แจมิน เชลเลอร์ และจีซอง แถมในวันที่ 5 เมษายนนี้พวกเขาจะมีคอนเสิร์ตออนไลน์ Dream Stage Glitch Mode เพื่อฉลองการปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 แฟนๆ รอติดตามกันได้เลย เหมือนเช่นเคยนะคะ เพลงก็สนุกสนานติดหูนะคะ ฟังได้ง่ายๆเลยละค่ะ
MV สีสันสดใสมากทีเดียวนะคะ